จะเป็นรถตู้นะครับที่สามารถจุคนได้ถึง สิบสอง ที่นั่ง เจ้าตัวนี้ครับก็เป็นรุ่น HYUNDAI H H one DELUXE ปี สองพันสิบสี่ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคุณมองหารถมือสองคุณภาพดีอย่าพลาดคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมลุงบอยออโต้กรุ๊ปเต็นท์รถที่มีรถมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน วันนี้ผมมีรถหนึ่งตัวนะครับ จะมานำเสนอจะเป็นรถตู้นะครับที่สามารถจุคนได้ถึง สิบสอง ที่นั่ง นั่นก็คือเจ้า HYUNDAI H H one DELUXE ปี สองพันสิบสี่ บ้านไหนคนเยอะ หรือมีการเดินทางที่ต้องพาคนไปเยอะๆ ผมว่าตัวเนี้ยคุ้มเลย เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยก็คือจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสลับดำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไฟเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก สองข้าง เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ก็คือต่อมาก็จะเป็น กระจกข้าง สามารถพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ประตู เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็คือสีบรอนซ์เงิน อันนี้ก็จะเป็นประตูเลื่อนแบบแมนนวลนะครับ เดี๋ยวต่อมา เอ่อตัวล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อลอยขอบ สิบหก นิ้ว ด้านหลังจะเป็นไฟฮาโลเจน ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้มา สี่ ตัว สี่ จุด พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ในการถอยจอดหรือถอยดูด้านหลังว่ามีสิ่งกีดขวางอะไร ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมาดูด้านท้าย ว่าจะกว้างขนาดไหน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้เบาะด้านหลังเราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วก็สามารถปิดได้นะครับ เราสามารถพับตรงนี้ได้ก็ได้ อ่า เลื่อนได้ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่ามีอะไรบ้าง ออปชันอะไรบ้างนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากคอนโซลกลางก่อนเลย ก็จะเป็นตัวจอนะครับ จอตัวนี้ก็สามารถปรับแสงได้ ถัดลงมาก็จะเป็นจอขนาด แปด นิ้ว สามารถรับสายโทรออกได้เหมือนกัน ตรงจอตัวนี้ก็เป็นตัวจอแสดงผล แปด นิ้ว อ่าเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็เป็นระบบนำทาง Navigator เพื่อที่ในการเดินทางที่ว่าเราจะไปจุดมุ่งหมายที่ไหน ถัดลงมาก็จะเป็นระบบแอร์ สามารถปรับแอร์เบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วปรับความเย็นของตัวแอร์ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบเกียร์ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ ห้า สปีดนะครับ อ่า แล้วยังมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี อยู่ตรงกลาง ตัวนี้จะให้มาพร้อมกับรีโมทสองตัว ก็คือเป็นรีโมท ดี วี ดี เพื่อที่จะไว้กดเปิดกดปิดกดเล่นเพิ่มเพิ่มเสียงนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นที่จุดบุหรี่ จะมีช่องจุดบุหรี่นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวใส่แก้วน้ำ ใส่แก้วน้ำได้สองช่องนะครับ ตรงเบาะตัวนี้สามารถปิดเป็นที่เป็นที่วางของใส่แก้วน้ำได้ ถ้าเราเปิดปุ๊บก็จะเป็นที่นั่งเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ จะมีที่นั่งเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง ต่อมาก็จะเป็นตัวบังแดด ตัวบังแดดนี่จะมีไฟนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บไฟก็จะติด นี่คือตัวบังแดด จะมีไฟบังแดดอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับ เปิดไฟได้ แล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายมือคนขับ ก็สามารถเปิดไฟได้เหมือนกัน มาถึงตรงพวงมาลัยกันก็เป็นมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็รับสายหรือวางสาย แล้วก็ฝั่งด้านขวาของคนขับก็จะเป็นประตูไฟฟ้าปรับเลื่อนขึ้นลงนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มล็อกประตู แล้วก็ตัวพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเปิดปิด เจ้าตัวนี้ครับก็เป็นรุ่น HYUNDAI H หนึ่ง DELUXE ปี สองพันสิบสี่ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อย โล ถือว่าวิ่งไม่เยอะ โอเคนะครับ สมรรถภาพในการขับขี่ทุกอย่างถือว่าโอเค ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรมั่ง ก็สำหรับภายในนะครับ ก็ดูนั่งสบาย มีที่พักแขนให้นะครับ ฝั่งนี้ มีที่พักแขนให้สองฝั่ง แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงส่วนกลางก็คือจะมีตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้อยู่ที่ สิบสามจุดสาม นิ้ว เปิดปิดไฟฟ้านะครับ กดปุ่ม power ก็จะเปิดขึ้นมา กดปิดปุ๊บหน้าจอก็จะพับเหมือนเดิม แล้วฝั่งด้านตัวจอตัวเนี้ยมันจะมีตัวที่ แปลงที่สามารถใส่ตัวช่อง ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว เบาะ รถตัวเนี้ยครับ HYUNDAI H วัน DELUXE ก็จะมีที่นั่งเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ที่นั่ง ถ้ารวมด้านหน้าด้วย ก็คือด้านหน้าจะมี สาม ที่นั่ง ด้านในก็จะมี เก้า ที่นั่งนะครับ ตรงเนี้ย ตรงกลางคอนโซลกลางจะเป็นสามารถพับเป็นที่วางแก้วหรือว่าที่วางของได้ ถ้าเปิดก็จะเป็นที่นั่ง ผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งได้เหมือนกัน ก็จะดูสะดวกสบายแล้วก็สามารถจุคนได้เยอะเหมือนกัน เป็นรถที่โอเคเลย ถ้าในเรื่องการจุจำนวนคน หรือครอบครัวไหนคนเยอะ หรือต้องการเดินทางโดยจำนวนเยอะๆ ก็ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดี แล้วก็ส่วนต่อมาด้านบนหัวเลยผมเลยก็จะเป็นตัวปรับ แอร์นะครับ ปรับพัดลมแอร์ ฝั่งคนนั่งด้านขวาก็จะมีตัวแอร์อยู่บนหัว แล้วก็พร้อมกับที่จับ ด้านซ้ายก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ พับเก้าอี้ให้ดูว่ามันยังไง เก้าอี้ตัวนี้สามารถหมุนไปหาผู้โดยสาร ด้านหลังได้ แต่เป็นสองตัวหน้านะครับที่สามารถหมุนได้ ครับผมก็สามารถหมุนได้ ตอนแถวที่สามก็จะคล้ายๆกันจะเหมือนแถวตอนหน้าเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ฝั่งคน พับ เป็นที่เก็บของได้เหมือนกันนะครับ เป็นที่วางแก้วผู้ผิด เป็นที่วางแก้วแล้วก็วางของเล็กๆน้อยๆ สามารถพับข้างได้เหมือนกัน อ่า ตรงนี้ก็นั่งสบาย ถือว่าโอเคครับ ถ้าเดินทางหลายคนหรือเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยก็ นั่งได้ ถือว่าโอเคเลยแหละ เดี๋ยวมาตอนแถวที่สี่ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ละตอนแต่ละแถวจะมีแอร์อยู่ตรง ด้านขวามือบน บนหัวครับ จะอยู่ด้านขวามือแต่ละของ ของแต่ละตอนแต่ละแถวเลย ด้านหลัง ก็จะดูนั่งสบายเหมือนกัน จะมีที่วางแก้วเหมือนกันนะฮะ ฝั่ง แถวตอนที่ สามตอนที่สี่ ก็จะมีที่วางแก้วสองแก้ว ก็ถือว่าโอเคนั่งสบายแอร์เย็น เปิดไฟได้เหมือนกัน อันนี้จะมีไฟเล่นสีได้ เปลี่ยนสีได้นะครับ ให้ความสว่าง เหมือนแถวตอนที่สองเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูจากห้องเครื่องก็จะเป็นห้องเครื่องดูใหม่เลย น็อตแต่ละตัวไม่มีขยับ ไม่มีชนชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีนะครับ ตัวนี้ ใหม่จริงๆนะครับท่านไหนสนใจหรืออยากดูสามารถเข้ามาดูได้ฟังจากเสียงเครื่องเครื่องก็ยังดีอยู่ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เหมาะกับการขนผู้โดยสารจำนวนมากตอนนี้ก็รีวิวจบแล้วนะครับกับเจ้าตัว HYUNDAI H H one DELUXE ปี สองพันสิบสี่ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาถือว่าโอเคและก็คุ้ม ท่านไหนครอบครัวไหนมีคนเยอะหรือต้องการที่จะเดินทางด้วยจำนวนเยอะๆคันนี้สามารถตอบโจทย์และรองรับได้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ ไลน์ Facebook ได้นะครับส่วนโปรโมชั่นกับเต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ป หนึ่ง ฟรีดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี สอง ขัดเคลือบสีเคลือบแก้วนะครับแล้วก็ สาม รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้ทางช่องทางด้านล่างของเราจะมีขึ้นไว้ให้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ผมจะขอทวนอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตัว HYUNDAI H H one DELUXE ท่านลูกค้าท่านไหนสนใจ Hyundai ของเราไม่ได้มี Hyundai ตัวนี้แค่รุ่นเดียวยังมี Hyundai ตัวอื่นอีกสามารถเข้ามาดูที่เต็นท์เราได้เลยขออีกอย่างนึงก็คือฝากคุณลูกค้าหรือผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจทีมงานกับตัวผมด้วยนะครับจะรีวิวคันไหนคันต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรช่วยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ